สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวกฮีลใจ ที่จะเติมรอยยิ้มและความสดใสให้ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาดูดวงรายเดือนนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ ถ้าดูตามลัคนาได้จะดีที่สุดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากหาลัคนาก็ดูตามราศีได้ค่ะ คนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ก็คือเกิดราศีพฤษภนะคะ หรือว่าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่พฤษภนั่นเอง นับจะใช้ไพ่ในการทำนายทั้งหมดนะคะ ไพ่ทาโร่ก็จะเป็นสำหรับนี้ค่ะ ลูน่าลาแปงนะคะ Oracle เป็น Divine Intuition Oracle ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะ เป็นพลังงานปัจจุบันของเพื่อนๆ ชาวราศีพฤษภที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดตรงก็ไปต่อนะทุกคน เพราะว่ามันเป็น general reading นะคะ ไม่ใช่ดูดวงส่วนตัวมันก็จะแบบมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าพลังงานไม่ตรงกันก็ ก็ไม่ตรงแล้วหนึ่ง <laughs> นะ Six of Wands จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น หรือตอนนี้คุณนั่นแหละสำเร็จแล้ว เนี่ยมีชื่อเสียงนะคะ โด่งดัง มีแบบมีความเฉิดฉาย shine ในหน้าที่การงานของตัวเอง เฮ้ยพลังงานมาดีมากเลยเพื่อนๆนะคะ อืม เพราะว่าเนี่ย ตั้งแต่นี้แหละ Six of Wands มันเป็น อ่า พลังงานของความสำเร็จเนาะ แล้ว The Star ขึ้นมาเนี่ย มันก็ อ่า เป็นแบบ เรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนจะเป็นดาวโดดเด่น <laughs> ร้องเพลงอีกแล้ว ขอโทษ ขออภัยทุกคนที่จะต้องร้องเพลงตลอดเวลานะคะ เออ แล้วก็อีกในหนึ่งก็คือถ้าก่อนหน้านี้เพื่อนๆมีเรื่องที่แบบทำให้ต้องผิดหวังเสียใจ เพื่อนๆจะสามารถเยียวยานะคะ healing ตัวเองได้นะ แล้วก็เนี่ยมี อ่า พลังงานของเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆที่จะหวนคืนมานะ เป็นได้หมดเลยนะ ทุกรูปแบบจะเป็นแบบเจ้านายเก่า เพื่อนร่วมงานเก่าๆ เพื่อนเก่าคนรักเก่า จะเป็นเชิงโรแมนติกหรือไม่โรแมนติกได้ทั้งหมดนะคะ เฮ้ย พลังงานภาพรวมดูดีจัง เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ทั้ง สิบสอง ใบของคุณกันนะคะ ขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล นับขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆ ชาวราศีพฤษภในการหยิบไพ่นะคะ ไพ่ใบแรก Knight of Wands มีไฟมากๆ เดือนนี้นะ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆชาวราศีพฤษภ จะมีไฟ มีพลัง มี passion ในการทำงาน เออ นะคะ เพราะว่าไพ่ไม้อะมันเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากงานนะคะ เลิศ เลิศ ดี สุดปังอะ เดือนสุดท้ายของปี แต่เพื่อนๆชาวพฤษภยังขยันอยู่ ไม่เหมือนชาวอะไรนะ เราคือชาวอะไร Justice จะมีการตัดสินหรือว่ามีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะ ในเรื่องการเงินของคุณ เพราะว่าเรือนที่สองอ่ะ มันเป็นเรือนของ การเงินนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่ามีเรื่องมีราวมีต้องแบบ อ่าถึงกฎหมายขึ้นโรงขึ้นศาลหรือว่ามีใครมาทำอะไรที่มันไม่ยุติธรรมกับคุณอ่ะ เดี๋ยวคุณจะได้รับความยุติธรรมในเดือนธันวาคมนะคะ โอเค ต่อมา ตำแหน่งที่สามจ้ะ Ten of Pentacles แหม ถ้าอันนี้ขึ้นในตำแหน่งนี้จะบอกว่ารวย <laughs> แต่มันมาขึ้นในตำแหน่งที่สามนั้น ก็คือรวยนั่นแหละแต่รวยอะไร รวยเพื่อน ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน <laughs> นะคะ เป็นแบบ ความมั่นคง เป็นความสบายใจ เป็นความที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยมิตรภาพดีๆนะคะ เพื่อนญาติพี่น้อง อะไรที่คนที่เขาอยู่รอบตัวคุณน่ะ เดือนนี้จะมีความมั่นคง แล้วก็ เผื่อแผ่พลังงานดีๆมาสู่คุณ หรืออีกในหนึ่งก็คือคุณนั่นแหละ เผื่อแผ่พลังงานที่ดีไปให้เขานะคะ เพราะว่า Ten of Pentacles มันก็ไม่ได้หมายถึง ความ ร่ำรวยเสมอไป อีกในหนึ่งก็ญาติเพื่อนพี่น้องเนี่ยเขามองว่าคุณรวยมากนะ คุณคือคนรวยในสายตาของพวกเขาค่ะ ตัดภาพมาที่เราเรามองตัวเองว่า <laughs> นี่รวยแล้วใช่ไหม <laughs> Temperance จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ จะย้ายบ้านไหม หรือมีคนในครอบครัวจะย้ายที่ทำงานไปไหนไหมคะ เพราะว่า Temperance มันเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ โยกย้ายแน่ๆนะคะ หรือ อีกในหนึ่งก็คือจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปเที่ยวกับครอบครัวนั่นเอง อืม ดูดีนะเนี่ย นับว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่า ธันวาแล้วอะ จะเดือนสุดท้ายของปีแล้ว ขอไปเที่ยวขอไปพักผ่อนใช้ชีวิต ชิลๆบ้าง นี่พูดถึงตัวเองหรือเปล่า The Lovers ในตำแหน่งของของอะไรเงียบ <laughs> เรือนนี้คือเรือนปุตตะนะ ถ้าเป็นภาษาไทย นับก็จะแปลว่ามันคือความรักความสุขนะคะ เป็นความเป็นสิ่งที่คุณต้องถนอมกล่อมเกลี้ยง <laughs> อย่างเช่นบุตรบริวาร ลูกหลานสัตว์เลี้ยงประมาณนี้ เดือนนี้คุณจะมีความสุขกับพวกเขานะคะ เพราะว่า The Lovers มันเป็นพลังงานของความพึงพอใจความแบบว่าเฮ้ยมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันอะไรประมาณนี้นะ เฮ้ยก็เป็นเดือนที่ดีนะเนี่ย ต่อมานะคะ ตำแหน่งที่หก งานประจำ อุ๊ย จะมีโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่า เสียงนับเริ่มไปแล้วนะ วันนี้อัดแค่สอง สองราศีเองเสียงไปซะละ เออ ช่วงนี้ไข้หวัดระบาดนะทุกคน ลูกชายนับอะเดือนที่แล้ว อันนี้เล่าก่อน <laughs> ขอโมนิดนึง เดือนที่แล้ว เดือนตุลาใช่ไหม ลูกสาวป่วยก่อน ลูกสาวเป็นฟลูเอเนาะ สักพักลูกชายป่วยตาม อันนี้ก็ไม่ต้องตรวจแหละ ก็กินยาไปเลย พอมาเดือนนี้ ลูกสาวไม่ป่วย ลูกชายเป็นฟลูบี <laughs> จะบ้าตาย ทำไมลูกชายต้องเหมา อ่ะอ่ะกลับกลับกลับมาที่เรื่องสุขภาพของคุณนะคะ อ่ะสุขภาพงานประจำ routine daily life นะคะ ก็ Page of Wands เนี่ยมันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นนะ แล้วมันเกี่ยวกับงานด้วยอ่ะ คุณอาจจะมีงานอะไรใดๆที่แบบ โปรเจกต์ใหม่ การย้ายตำแหน่งใหม่ การปรับเลื่อนขั้นอะไรอย่างนี้ไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคน เออ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องอ่าสุขภาพก็ไม่ได้แบบ ก็ไม่ได้บอกว่า อืม จะแข็งแรงดีตลอดทั้งเดือนก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า Page of Wands มันเป็นพลังงานธาตุไฟ มันอาจจะแบบ อ่า มีเรื่องให้ระวังเรื่องแบบอารมณ์เรื่องจิตใจของตัวเองมากกว่านะ ส่วนเรื่องร่างกายไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ ให้ระวังความใจร้อน เพราะว่าเพจออกมานี่เพจมันเป็นเด็กเนาะ เด็กมันจะแบบไม่ทันคิด ความยั้งคิดไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไพ่เด็กขึ้นมาก็ต้องแบบเตือนเตือนนิดนึงเนาะ Wheel of Fortune ในตำแหน่งของหุ้นส่วนคู่ครองนะคะ มันตกขอบแล้วทุกคน ขยับนิดนะ เออ โอเค คู่ครองหุ้นส่วน Wheel of Fortune จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว แต่นับก็บอกไม่ได้ว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ดีนะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นไพ่ของ Karma หรือกรรมนั่นเองนะ ถ้าก่อนหน้านี้ทำดีมันก็ต้องได้ดีสิเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้ทำไม่ดีมันก็ต้องตามนั้นนะคะ นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นกงล้อเนาะ มันจะต้องมีการหมุนตลอดเวลา มันจะไม่อยู่นิ่งๆอะค่ะ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรา เลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ อารมณ์คล้ายๆไพ่ Judgment นะคะ แต่ว่า Judgment นี่นับคิดว่ามันแรงกว่า Wheel of Fortune นะ Five of Cups จะมีความผิดหวังเสียใจหรือว่าแบบไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นใน อ่าตำแหน่งของ Share Money นะ อันนี้เป็นเงินคุณ เนี่ยมันลิงก์กันอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เลยแบบมาผิดหวังเสียใจในจุดนี้นะ อืม Share Money คือเงินภาษีเงินมรดก เงินของคนอื่นที่มันที่เราต้องไปจัดการที่เราต้องไปยุ่งเกี่ยวนะคะนะ มันไม่ใช่เงินของเราโดยตรง แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นของเราได้นะคะ ประมาณนี้นะ เออ แล้วก็จริงๆเรือนแปดเนี่ย โห มันแปลได้ลึกลับซับซ้อนมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเรือนที่อ่าควบคุมโดยดาวพลูโตเนาะ แล้วดาวพลูโตเนี่ยเขาจะเป็นเทพเจ้าแห่งความตายใช่ไหม เขาอยู่ใต้พื้นพิภพใช่ไหม เออ เทพฮาเดสอะค่ะ เออ ก็แบบมันจะเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยพูดถึงกัน ความตาย เรื่องเซ็กส์ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันแปลความหมายได้เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับเรือนที่แปด งั้นนับก็จะอ่านเฉพาะที่มันจับต้องได้ละกันเป็น share money เนาะ อืม แต่ถ้าอันไหนแบบเด่นๆ เด้งๆขึ้นมาก็จะพูดตามที่ อ่า จักรวาล <laughs> หรือว่า อ่า higher self ของนับสื่อออกมาละกันนะคะ ในช่วงเวลานั้น จะสังเกตว่าไพ่แต่ละใบอะความหมายมันเยอะมาก แล้วนับไม่ได้อ่านเหมือนกันทุกใบนะคะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับ intuition ของนับในตอนนั้นช่วงนั้นๆด้วย เพราะฉะนั้นนับจะขาดการทำสมาธิไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการทำให้สติอยู่กับตัวและสามารถทำให้การอ่านไพ่นั้นแม่นยำมากขึ้นนะคะ The Devil อยู่ในตำแหน่งของการเรียนรู้ระดับอภิปรัชญา แบบเป็นการเรียนรู้ขั้น advance นะคะนะ คุณกำลังมีความเสพติดลุ่มหลงมี passion อย่างแรงกล้าในการจะเรียนอะไรบางอย่างนะคะ นับไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณไหมนะ หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือคุณน่ะถูกมีพันธะมีอ่าเรียกว่าอะไรอะอะไรที่มันทำให้บีบคั้นคุณอะมันเป็นโซ่ล่ามคุณไว้อะเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะคะ หรือว่ามีอะไรฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณเดินก้าวต่อไปข้างหน้าได้สักที เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา แล้วก็ยังไปถึงขยายไปถึงเรื่องแบบจิตวิญญาณได้เลยนะคะ เพราะว่า ตำแหน่งที่เก้ามันเป็นการศึกษาอย่างที่บอกอภิปรัชญาเนาะเออมันเกี่ยวเนื่องกับจิตวิญญาณของเจ้าชะตาโดยตรงนะเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งสิบสองเพิ่มเติมแล้วกันว่าจะอธิบายไพ่ The Devil ใบนี้ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราดูสิบก่อน สิบสองไว้ทีหลังนะจ๊ะ สิบ Ace of Wands จะมีการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะคะ ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งของการงานเป็น Public Image เป็นการงานโดยองค์รวมเป็นภาพใหญ่ๆที่ทุกคนเขามองเข้ามาหาคุณนะคะนะ Ace of Wands ก็คือจะมีการรุดหน้าอย่างรวดเร็วเลยที่นับบอกจะได้มีการย้ายงานได้ย้ายตำแหน่งได้แบบเลื่อนขั้นอะไรหรือเปล่าเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่าเดือนธันวาคมเนี้ยเพื่อนๆชาวราศีพฤษภจะได้รับข่าวดีนะใครที่รอข่าวดีอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับเดือนนี้นะเฮ้ยดีงามจังเลยค่ะมาเหลืออีกสองใบนะจ๊ะเนี่ยคุณไพ่ดีมากมาก The Empress นะคะขึ้นในตำแหน่งของมิตรภาพอ่า community เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นคนที่เขาชอบอะไรเหมือนเหมือนกันกับคุณเป็นมวลชนที่ห้อมล้อมคุณไว้ถ้าสมมุติคุณเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีแฟนคลับนะคะก็คือเดือนนี้แฟนคลับจะรักคุณมากจะให้การสนับสนุน support คุณเป็นอย่างดีจนแบบทำให้คุณน่ะขึ้นมาเป็นแบบ The Empress อะคุณเป็นราชินีไม่ใช่ราชินีเป็นจักรพรรดินีในใจพวกเขานะคะเฮ้ยนี่แน่เนี่ยเนี่ยมันลิงก์กันอยู่นะนี่นี่ The Star กับ The Empress เฮ้ยอะไรจะเลิศเลอปานนี้คะราศีพฤษภเออแต่บอกก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นไป <laughs> ตามนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะในหนึ่งคนอาจจะเหมือนอาจจะตรงกับอันเนี้ยสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาแล้วนะทุกคน <laughs> มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะต้องทำใจนิดนึงเก็บพลังงานดีๆกลับไปนะคะ Nine of Pentacles อยู่ในตำแหน่งของจิตวิญญาณนะ spiritual ของคุณเลยแหละเพราะว่าอันนี้เป็นเรือนที่สิบสองเนาะเออเรือนที่สิบสองเนี่ยมันเป็นเรือนเรือนเรือนเริ่มต้นคือเรือนหนึ่งใช่ไหมเรือนจบท้ายคือเรือนสิบสองนะคะก็หมายความว่าสำหรับเดือนธันวาคมสองพันยี่สิบห้าเนี่ยในด้านของจิตวิญญาณหรือ spiritual ของเพื่อนๆราศีพฤษภจะมีความแบบว่า อ่า มั่นคงในตัวเอง เออ เพราะว่า Knight of Pentacles มันเป็นพลังงานธาตุดินเนาะ แล้ว Knight เนี่ย มัน ไม่ได้ มันไม่ได้แบบว่าเหมือน Page Page เนี่ยมันจะเตาะแตะเนาะ Knight นี่คือ เฮ้ย เชี่ยวชาญระดับหนึ่งแล้ว เราสามารถ ควบคุมตัวเองได้ เราตื่นรู้ในตัวเอง เรารู้ว่าเราเป็นใคร เราจะทำอะไร ประมาณนี้นะคะ แต่ Knight ก็ยังเป็น Knight อัศวินยังไม่เท่า King และ Queen เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะนะคะ อย่าหยุดพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เราที่เราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาก็เพราะอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาชนะใครนะคะ เราทำเพื่อให้ จิตวิญญาณของเรายกขึ้น ให้เราพลังงานของเราสูงขึ้นเท่านั้นเองนะ เฮ้ย ดีอยู่นะเพื่อนๆชาวพฤษภ โอเคค่ะ สำหรับทาโร่นับก็ จะพอไว้แค่นี้ <laughs> เรามาดู Oracle กันดีกว่านะคะ ใช้สำรับนี้นะ Divine Intuition Oracle อันนี้จะดู คำแนะนำจากจักรวาลที่อยากบอกคุณ นะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภ จักรวาลอยากบอกว่าอะไรคะ โอเค นับได้มาแล้วนะทุกคน ชึบ repetition หรือการทำซ้ำนั่นเอง ใบนี้นะคะ นับ เดี๋ยวนับอ่านความหมายให้ฟัง เพราะว่า มันไม่มีความหมาย มันไม่มีใครสอนอ่านภาษาไทยทุกคน แล้วนับก็ต้องอ่านนี่ค่ะ ภาษาอังกฤษ แล้วคือยังสารภาพว่ายังจำไม่ได้ทุกอัน <laughs> นะ ขออ่านก่อนนะทุกคน แต่ชอบสำหรับนี้เพราะว่ามันดูแบบ เฮ้ย จิตวิญญาณจ๋าๆเลยทุกคน เออ ว่างๆเดี๋ยวนับมาทำความหมายแต่ละใบดีกว่า จะได้จำได้เนาะ thirty-four repetition หรือ repetition repeat อะค่ะ มันคือการทำซ้ำ นะคะ เขาบอกว่า you have drawn this card today to remind you that the universe will send you the same message repeatedly until you stop and take notice อ๋อ เขาจะบอกว่าถ้าจักรวาลจะส่ง message อะไรให้คุณอะ แล้วแบบประมาณว่าสมมติคุณกำลังจะเดินไปผิดทางใช่ไหมคะ แล้ว จักรวาลจะส่ง message อะไรมาบางอย่าง กระตุ้นคุณบอกคุณซ้ำซ้ำซ้ำว่าเฮ้ยนี่มันไปจะไปผิดทางแล้วนะ เธอกลับมาเดี๋ยวนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คุณก็จะต้องคอยสังเกตและ เชื่อมต่อ ทำยังไงก็ได้เปิด channel อะไรยังไงก็ได้ให้แบบ ตัวเองเชื่อมต่อกับ higher self ได้เร็วที่สุด มันจะทำให้คุณไปผิดทางน้อยลงนะคะ ก็คือจะเจอทางที่ใช่ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง วิธีการเชื่อมต่อกับ higher self จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก สำหรับนับนะนับคิดว่าการทำสมาธิมันดีที่สุดแล้วค่ะนะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาลองหัดทำสมาธิดูนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะคะสำหรับคนที่ทำเป็นประจำ ก็อนุโมทนาด้วยนะคะ ได้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระนี่ก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าเวลาแบบดวงจิตเราจดจ่ออยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นสมาธิแล้วค่ะ โอเคนี่ก็คือ ดวงรายเดือนสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ก็หวังว่าจะชอบการอ่านไพ่ของนับในวันนี้นะ นับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้นักอ่านไพ่มือใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบอ่านนิยายนับฝากนิยายของตัวเองไว้ด้วยนะ เป็นนิยายทำมือค่ะนามปากกา Preeyakan ถ้างานจีนก็จิ๋วสลิงนะคะ มีคลิป แปะอยู่ <laughs> คลิปคลิปโฆษณานิยาย แปะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ยังไงก็ ลองคลิกไปดูกันได้นะ โอเคค่ะ วันนี้นับไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่าเล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Frung Fring ยายเฟอร์บี้กับพี่หมอ robot ของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Preeyakan ด้วยนะคะ